หลังเกิดเหตุก่อการร้ายในกรุงปารีสบรรดาหน่วยงานต่างๆทั่วทั้งยุโรปเรียกร้องให้มีการควบคุมชายแดนที่เคร่งครัดมากขึ้นรวมถึงตรวจสอบผู้คนที่เดินทางมาจากตะวันออกกลางแม้ว่าเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาหลายประเทศทั่วยุโรปตั้งแต่สวีเดนไปจนถึงสโลเวเนียได้เริ่มใช้นโยบายควบคุมชายแดนใหม่ไปก่อนหน้านี้แล้วเช่นสร้างรั้วกั้นผู้อพยพไม่ให้ลักลอบเข้ามา รวมถึงหารือเรื่องการคัดเลือกและลงทะเบียนผู้อพยพ แต่เมื่อมีการพบหนังสือเดินทางของผู้อพยพชาวซีเรียตกใกล้กับที่เกิดเหตุระเบิดฆ่าตัวตายยิ่งทำให้เกิดความรู้สึกต่อต้านผู้อพยพมากยิ่งขึ้นที่จะอนุญาตนำผู้อพยพนับล้านคนเข้ามาตั้งถิ่นฐานต้องชะลอออกไป เยอรมนีซึ่งเป็นประเทศที่ยินดีรับผู้อพยพเข้ามามากที่สุดก็ยังเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากเพราะกระแสต่อต้านของประชาชนในประเทศมากขึ้นเรื่อยๆโดยมาคุสโซเดอร์รัฐมนตรีคลังของแคว้นบาวาเรียกล่าวว่าเหตุการณ์ที่ปารีสได้เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วโดยนายโซเดอร์ยังติงว่านายกรัฐมนตรีแองเกลาแมร์เคิลควรตระหนักได้แล้วว่าการเปิดชายแดนรับผู้อพยพอย่างไม่จำกัดเวลาและจำนวนนั้นเป็นความผิดพลาด ขณะเดียวกันท่าทีที่แข็งกร้าวก็พบได้มากขึ้นกับบรรดาผู้นำชาติยุโรปตะวันออกซึ่งไม่เคยยินดีที่จะอ้าแขนรับผู้อพยพเหล่านี้อยู่แล้วโดยคาร์เออร์จาเวกรัฐมนตรีต่างประเทศของสโลเวเนียเตือนว่าการโจมตีปารีสแสดงให้เห็นชัดเจนว่ามีผู้ประสงค์ร้ายแฝงตัวเข้ามากับผู้อพยพในขณะที่ประธานาธิบดีมิลอสซีแมนของสาธารณรัฐเช็กก็ย้ำว่ายุโรปกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่ยากลำบากและไม่สามารถต่อสู้กับการก่อการร้ายนานาชาติได้ด้วยแค่การเดินขบวนประท้วง ด้านรัฐมนตรีคลังของเช็กก็ระบุว่ายุโรปกำลังอยู่ในสภาวะสงครามและจำเป็นต้องมีมาตรการที่เป็นรูปธรรมออกมาเช่นการปิดพรมแดนของกลุ่มประเทศเชงเก้นซึ่งก่อนหน้านี้อนุญาตให้มีการเดินทางเข้าออกได้อย่างเสรีใน 26 ประเทศสมาชิกและเป็นผลงานที่ยุโรปนั้นภูมิใจ ด้านโปแลนด์รัฐบาลใหม่ได้ประกาศว่าจะไม่ปฏิบัติตามนโยบายของสหภาพยุโรปที่ให้แต่ละชาติสมาชิกแบ่งกันรับผู้ลี้ภัยเข้าประเทศโดยรัฐมนตรีกิจการยุโรปของโปแลนด์ระบุว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปารีสโปแลนด์ไม่เห็นความเป็นไปได้ใดๆที่จะรับผู้อพยพเข้ามาและมองว่า EU ควรทบทวนนโยบายนี้ให้ลึกซึ้งขึ้น อย่างไรก็ตามชองโคลสจุงเกอร์ประธานคณะกรรมาธิการยุโรปออกมาเรียกร้องให้ทุกฝ่ายนั้นอดกลั้นโดยระบุว่าผู้ที่ก่อเหตุโจมตีปารีสคือบรรดาผู้อพยพต่างหนีมาเหมือนกันจึงไม่จำเป็นต้องทบทวนนโยบายผู้ลี้ภัยของ EU ใหม่ ทั้งนี้ทุกสายตาจับจ้องไปที่ผู้นำของเยอรมนีว่าจะตัดสินใจอย่างไรเพราะที่ผ่านมานางแมร์เคิลเป็นผู้ผลักดันเรื่องการรับผู้อพยพลี้ภัยจากสงครามซีเรียและพยายามให้ชาติต่างๆใน EU ช่วยกันแบ่งรับ ด้านเคลเมนกรอสเซลนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงระบุว่าการเปลี่ยนแปลงท่าทีของนางแมร์เคิลนั้นจะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในยุโรปหากเกี่ยวข้องกับเรื่องวิกฤตผู้อพยพทุกสายตาจะเพ่งเล็งมาที่เยอรมนีและสิ่งที่นายกรัฐมนตรีเยอรมนีจะตัดสินใจแม้ว่าหลายประเทศเช่นกรีซสโลเวเนียและออสเตรียจะใช้อำนาจอธิปไตยของตัวเองดำเนินมาตรการหลายอย่างตัดสินใจเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติแต่ก็ต้องยอมรับว่าชาติ EU ยังต้องพึ่งพากันและการตัดสินใจทำอะไรในชาติเดียวนั้นคงเป็นไปไม่ได้ในที่สุด อภิเดช จันทรภูมิ ทีมข่าวต่างประเทศ Spring News รายงาน